สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนการรับบริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของศูนย์อนามัยที่ สาม ค่ะ เริ่มที่จุดที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ จุดบริเวณที่หนึ่งนะคะ ผู้รับบริการมาถึงจะมีการกดเจลแอลกอฮอล์เพื่อล้างมือก่อนเข้ารับบริการค่ะ แล้วมาดูจุดถัดไปเลยค่ะ เชิญค่ะ จุดที่สองนะคะซึ่งก็จริงๆแล้วก็ยังเป็นจุดที่หนึ่งค่ะ จะเป็นการสแกนวัดไข้ก่อนเข้ารับบริการค่ะ ถ้าไม่มีไข้นะคะ เราจะไปที่จุดถัดไปนะคะ ก็คือเป็นการวัดสัญญาณชีพนะคะ เริ่มที่การวัดความดันโลหิตค่ะความดันปกติ ชีพจรปกตินะคะ เราจะมาจุดที่การชั่งน้ำหนักที่จุดถัดไปนะคะ มาพบเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดที่บันทึกวัดสัญญาณชีพ แล้วก็น้ำหนักและส่วนสูงอีกครั้งหนึ่ง จุดที่สามนะคะ จะเป็นจุดซักประวัตินะคะ เพื่อประเมินดูอาการเบื้องต้นว่าพร้อมที่จะฉีดวัคซีนหรือไม่นะคะ จากนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะมีการซักประวัตินะคะ แล้วก็ให้เซ็นใบยินยอมเพื่อที่จะรับวัคซีนด้วยค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ซักประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะ หากพบว่าตัวผู้รับบริการมีอาการแพ้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการแพ้ยาแพ้อาหาร หรือแพ้ฝุ่นละอองนะคะ เจ้าหน้าที่จะมีการให้ทานยาแก้แพ้เพื่อสังเกตอาการก่อนครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะได้รับบริการฉีดวัคซีนด้วยค่ะ จุดที่สี่นะคะ จะเป็นจุดที่บันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้ว และจะยื่นบัตรนะคะ ให้กับผู้รับบริการซึ่งเป็นคิวให้ติดที่หน้าอกของเสื้อ มาที่จุดที่ห้านะคะ เป็นจุดรอฉีดวัคซีนค่ะ โดยจุดนี้นะคะ ทางศูนย์อนามัยที่สามเราจะมีบริการน้ำดื่มให้กับผู้รับบริการนะคะกรณีที่อย่างที่แจ้งไว้นะคะ ถ้ามีการทานยาแก้แพ้ สามสิบ นาทีก็จะนั่งรอที่จุดนี้เช่นเดียวกันค่ะ ที่จุดที่หกนะคะ เป็นจุดห้องฉีดวัคซีนแล้วค่ะ โดยที่ห้องฉีดวัคซีนนี้นะคะ เราจะมีเตรียมทั้งพยาบาลผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การกู้ชีพไว้ให้เพื่อความปลอดภัยและสบายใจของผู้รับบริการค่ะเชิญเลยค่ะที่พยาบาลจะซักประวัติเพื่อความตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ทั้งชื่อนามสกุลและประวัติการแพ้ยา และที่สำคัญเวลาที่ครบจะฉีดวัคซีนนะคะ จะต้องทานยาแก้แพ้ไปแล้ว ครบ สามสิบ นาทีถึงจะฉีดได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ห้องฉีดวัคซีนของเราค่ะ เพื่อสร้างความคลายความกังวลใจของผู้รับบริการนะคะ เรายังมีพ็อปสวยๆนะคะ ให้กับผู้รับบริการในการถ่ายรูปขณะฉีดวัคซีน จะได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลขณะฉีดวัคซีนนะคะฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาอยู่จุดที่เจ็ดแล้วนะคะ จุดที่เจ็ดจะเป็นจุดสังเกตอาการ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะแนะนำให้วัดความดันเบื้องต้นก่อนเป็นครั้งที่หนึ่งค่ะ เชิญเลยค่ะ แนะนำว่าการวัดความดันนะคะ ถ้าท่านฉีดวัคซีนข้างไหนให้ใช้อีกข้างหนึ่งในการวัดความดันนะคะ เมื่อเราวัดความดันครั้งที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามีจุดบริการที่ให้ทุกท่านนะคะ นั่งพักรอเพื่อสังเกตอาการต่ออีกครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าดูแล้วไม่มีอาการข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อน เช่น เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน รู้สึกว่าแขนขาอ่อนแรงหรือว่าอ่อนเพลียมากนะคะ หรืออาการต่างๆที่ผิดปกติไปจากเดิม แนะนำให้มาวัดความดันซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าไม่มีอาการผิดปกติก็สามารถที่ไปจุดถัดไปได้เลยค่ะ ขณะที่นั่งรอสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะคะ เราจะมีแอปพลิเคชันหมอพร้อมค่ะ โดยมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำในหลังจากที่โหลดแอปหมอพร้อมนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สังเกตอาการครบ สามสิบ นาทีแล้ว วัดความดันโลหิต ชีพจรของต่างๆ ไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ก็สามารถที่มารับบัตรนัดในจุดที่แปด สุดท้ายแล้วค่ะ และเพื่อความปลอดภัยและสบายใจของผู้รับบริการทุกท่านนะคะ ทางศูนย์อนามัยที่สาม ยังได้จัดเตรียมอุปกรณ์กู้ชีพและเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะคะ ให้บริการเพื่อความปลอดภัยแก่ทุกๆท่านด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นจุดที่แปดนะคะ จุดที่แปดจะเป็นจุดรับบัตรนัดก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบข้อมูล และก็มีการลงบันทึกเข้าไปในระบบ พร้อมทั้งตัวผู้รับบริการสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับได้ โดยเข้าไปที่แอปหมอพร้อมค่ะ นอกจากบัตรนัดในจุดที่แปดแล้วนะคะ ตรงจุดที่แปด เจ้าหน้าที่จะมอบเอกสารแบบบันทึกอาการไม่พึงประสงค์ให้กลับบ้านไปด้วย โดยในแบบบันทึกอาการจะมีบันทึกตั้งแต่ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน โดยที่จะมีอาการข้างเคียงต่างๆ ที่ได้ระบุเอาไว้ หากเรามีอาการผิดปกติใด ๆ ให้มาพบคุณหมอก่อนที่จะถึงวันนัดได้เลยค่ะ และเมื่อถึงวันนัดถ้าเราไม่มีอาการใด ๆนะคะ ให้นำเอกสารตัวนี้กลับมาพร้อมบัตรนัด เสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนการให้บริการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของศูนย์อนามัยที่สามแล้วนะคะ โดยใช้เวลาทั้งหมดไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณค่ะ ศูนย์อนามัยที่สาม ยินดีให้บริการค่ะ